สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ผมในหนุ่มขี้เหร่นะครับ เดี๋ยว วันนี้มีปัญหานะครับเรื่องกล่อง รับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 ที่มีข่าวประกาศว่าถ้าใครใช้ กล่องทูจานทูนะครับให้เปลี่ยนกล่อง แต่ของผมมาเป็นจานดำแต่ก็ไม่ใช่ของทูนะครับก็มีปัญหาไปด้วยนะครับ ดูได้ <coughs> บางช่องบางช่องดูไม่ได้ช่องที่เคยดูได้ก็ดูไม่ได้ครับ ก็เลยตอนนี้ ไม่มี ทางแก้ อย่างอื่นเลยที่จะสามารถใช้กล่องเก่าแล้วทำให้ดู ช่องที่เคยดูได้กลับมาดูได้ นะครับตอนนี้เช็คกับทางช่าง ของ ที่จำหน่ายกล่องแล้วเขาบอกว่าทำไม่ได้ต้องเปลี่ยนกล่องอย่างเดียว ก็เลย ทำการไปซื้อ กล่องรับสัญญาณนะครับมาใหม่ ครับของ PSI เดี๋ยวมาเปิดกล่อง นะครับของ PSI ดูว่า มีอะไรบ้างแล้วจะสามารถ นำมาต่อแล้ว ทีวีช่องที่เราเคยดูไม่ได้ ทำให้กลับมาดูได้ หรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ กล่องรับสัญญาณ จานดาวเทียมจานดำ ครับอันนี้เป็นของยี่ห้อ PSI นะครับ ที่ผมจะ ลองซื้อมาเปลี่ยน ดูว่ามันจะ ใช้ได้ไหมเพราะว่ากล่องเก่ามัน ดูไม่ได้บางช่องนะครับมาแกะกล่อง ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เป็นคู่มือการใช้งาน นะครับ มีกล่อง PSI นะครับ คู่มือ แล้วก็สาย แล้วก็ ปลั๊กต่อไฟ ก็มีในกล่องก็จะมีหลักๆอยู่แค่ 3 อย่าง รวมกับคู่มือการใช้งาน ของกล่อง PSI ทีนี้กล่อง PSI ก็ไม่มีช่องปิดเปิดนะครับ มีช่องรู สำหรับเสียบ สายอากาศ ของจาน แล้วก็ ช่อง HDMI ครับแล้วก็ ช่องต่อ ไฟ เข้า แล้วก็เป็นอีกอันนึงเป็นช่อง AV ครับซึ่งของเดิมกล่องของเดิมของผม ใช้อยู่ ตัวนี้ของเดิม <coughs> ครับของเดิมจะไม่มี รู HDMI จะเป็นสาย 3 สี ครับสีขาวสีแดงสีเหลือง แต่นี้ถ้าเปลี่ยนมาเป็นของ PSI ของใหม่ ตัวนี้แล้วไม่ต้องใช้สาย3สี3เส้นละ ใช้สาย HDMI แค่เส้นเดียวจบ ครับเดี๋ยว มาลองดูนะครับว่าเมื่อต่อไปแล้ว มันจะเปิดใช้งานได้ไหม ดูกันครับ นี่ครับมีสาย เสาเอาสาย ที่เป็นสายเสาอากาศนะครับหรือเป็นสาย จาน ครับเข้ามาต่อเข้ากับช่อง กล่อง HDMI ไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นรุ่นหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นรุ่น S3 Hybrid นะครับ เรียกตามชื่อ เป็น S3 Hybrid เขาบอกว่าตัวรุ่นนี้ สามารถที่จะ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเพื่อดู YouTube ได้ด้วย ครับซึ่งของเก่าทำไม่ได้ครับ ตอนนี้ต่อสายนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาสาย HDMI ต่อสาย HDMI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสาย3สีของเดิม ที่มากับกล่องเดิมที่ใช้ เพราะว่ากล่องใหม่เราไม่ต้องใช้แล้ว ก็เก็บ ได้เลย สายต่อ ตัวกล่อง PSI ตัวนี้นะครับใช้ ไม่มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดที่ตัวกล่องนะครับ ก็ต้องใช้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลตัวรีโมทคอนโทรลก็จะ เป็น ใส่ถ่าน ครับ 3A ก็เล็กถ่านชนิดเดียวกันกับที่ใส่ รีโมทแอร์นะครับ รีโมททีวี เป็นก้อนเล็ก ครับเสียบปลั๊กเรียบร้อย เปิดสวิตช์ เปิดทีวี เนี่ยก็จะขึ้นเป็นไฟสีฟ้า แล้วก็เปิดที่รีโมท จากไฟสีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดง กำลังเชื่อมต่อ อ๋อถ้าปิดเป็นสีแดง ถ้าเปิดน่าจะเป็นสีน้ำเงิน ครับก็ขึ้น
จริงๆมันระบบขับถ่ายมันรวนค่ะ ยังไม่พอนะคะคือเป็นคนที่อ้วนอ้วนง่ายนะคะผอมง่ายแต่ตอนนี้อ้วน
มาแล้วครับ นี่ครับช่อง Workpoint ถ้าเป็นกล่องเดิมจะดูไม่ได้ ครับถ้าอันนี้เปลี่ยนเป็นกล่องใหม่สามารถดูได้นะครับ
Facebook นะคะ บอกว่าติดเชื้อโควิด -19 แล้วค่ะ
ฉันไม่เคยคิดจะห้ามอรุณเลยค่ะ อรุณจะรักใครชอบใคร
ทันที สั่งซื้อสินค้าด่วนได้เลยตอนนี้ที่โทร
ที่สุดแอคชั่นไทย สนามบินทุกแห่ง
ไฮโดรคลอริกทำร้ายคนที่
อมตลอดวัน
อันนี้ไม่ใช่นะฮะเขาไม่ใช่ล็อกดาวน์ประเทศเหมือนกับเดนมาร์กกับอิตาลี
ครับสรุปแล้วนะครับ
สภาพแบบนี้คนขับแมคโครเสียชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
ตัวกล่อง PSI ที่ซื้อมานะครับ สามารถดูได้นะครับใช้ได้
ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงติดอยู่ด้านใต้แมคโครอีกคันหนึ่งมาขุด
ถ้ามีใครที่กล่อง ไม่สามารถ
เอาพวกเศษหินเศษอะไรทั้งหลายเนี่ยที่มันถล่มลงมาขุดออกไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ
ที่จะดู ทีวีได้นะครับกล่องเก่าก็สามารถ ลองหาซื้อกล่อง PSI
5-6 ชั่วโมงเลยทีเดียว จนเจอนะครับแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่มาทำการเก็บ
รุ่น S3 Hybrid มา
ซากของผู้เสียชีวิตเนี่ยออกจากพื้นที่ไป
ลองต่อดูนะครับ ตอนที่ซื้อมา
วันนี้คนที่เป็นคน
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ
ขับรถแมคโครขุดหาร่างเนี่ยก็คือคุณสง่ากมลรัตน์นะครับคนนี้ถือว่าเป็นคนพบ
เกือบ 500 บาทนะครับ 480 กว่าบาท
ศพผู้เสียชีวิตคนแรกด้วยเจ้าตัวบอกว่าเริ่มขุดตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาขุดเศษซากออกจากตัวอาคารนะครับแต่ว่า
นะครับ โดยประมาณนี้ก็ไม่เกิน 500 ครับผมก็ ลองเพื่อนๆลองหาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขั้นตอนในการทำค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความยากลำ